สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ วันนี้อยู่กับเชฟกระบะนะครับโคโลราโดสีขาว cab นะพร้อมล้อแม็ก luxury หนึ่งชุดนะสภาพเนี่ยโคตรดีใช้งานได้ดีมากนะครับ ถ้าใครไม่แคร์ว่าจะเป็นแบรนด์เชฟที่คนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะแต่ว่าเอาไปแต่งเนี่ยสวยมาก แล้วก็รถดีๆเนี่ยหายากมากนะครับ แล้วคันนี้วิทยุกับแผงประตูเนี่ยผมจัดให้เลี่ยมๆใหม่เลยนะ เรามาดูข้างหน้ากัน ไฟหน้าใสกิ้งไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะ แล้วก็กระจังหน้านะ ไม่มีแตกหักนะรังผึ้งโครเมียมเงาวิ้งเลยนะครับ แล้วก็มาดูอีกด้านหนึ่งไฟหน้าใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะ โอเค ด้านข้างเนี่ยสวยมากนะ ช่องไฟตรงเป๊ะหมดเลย แล้วก็บันไดนะฮะอยู่ครบหมดโลโก้กาบทั้งสามชิ้นอยู่ครบหมด แล้วไม่มีสภาพโดนเบียดรถคันนี้ไม่มีชนหนักด้วยนะ ใครที่กำลังคิดว่าจะเอารถกระบะราคาไม่แรงเนี่ยแสนกว่าบาทแต่ปีใหม่ อันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับ เอาไปกลับบ้านนะ แล้วก็เอาไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเข้าเมืองขนของหลังจากที่ทำงานประจำเสร็จเนี่ยนะครับ เราต้องการรถสักคันหนึ่งเนี่ยไว้หากินต่อโดยที่ไม่กระทบกับค่าใช้จ่ายในบ้านมากนัก แต่ยังเพิ่มกำไรหรือว่าเพิ่มเงินเข้ามาที่บ้านเนี่ย ผมอยากจะแนะนำคันนี้เลยนะครับ หรือใครอยากจะเอาไปรถสำรองนะฮะ เราอาจจะมีรถเก๋งอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่มีรถที่ไว้ทำมาหากินหลังเลิกงานหรือเสาร์อาทิตย์ลองดูคันนี้ มาดูกันต่อ ข้างๆเนี่ยทรงโป่ง detail ไม่มีเบียดเลยนะครับ สติกเกอร์นะเดิมๆเลยนะ สภาพแบบนี้ แล้วก็ด้านหลัง ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน โลโก้โคโลราโด แอล ที นะ เครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะ อันนี้เป็นเครื่องดีเซลไม่ใช่เบนซินนะครับ สองจุดแปด ดีเซลนะ แล้วก็เห็นว่าแม็กไลเนอร์เนี่ยไม่มีผุนะ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีกระทบ ไม่มีรอยขีดข่วนจากการขนของหนัก เพราะว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้เอาไว้เพื่อขนของนะครับ รอยรอยอาร์ตเม็ดอาร์ตชัดเจนมากนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนหนักเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่วัยรุ่นไม่ค่อยเอาไปแต่งซิ่งเท่าไหร่นะครับ มีแต่ขับเดิมๆแล้วใส่ล้อให้มันสวยนะครับ ชัดเจน ชัด ชัดเจนมากนะครับ โอเคนะ ไฟท้ายแดงก่ำใส่กิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน สติกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่มากับรถเลยนะนะกาบอยู่ครบ บันไดอยู่ครบ โลโก้โคโลราโดอยู่ครบ กระจกไม่มีเบียดนะ ไม่มีแตกลายงา ช่องไฟตรงเป๊ะ detail ตรงนี้อยู่ครบ ไปดูสภาพด้านในกัน ไฟ บังแดดอยู่ครบหมดสภาพ ไม่มีแตกหัก แล้วก็เบาะเนี่ยทั้งสองด้านเนี่ยไม่มีขาดเลยนะครับ แล้วก็ดูดูพวงมาลัยนะช่องแอร์ แล้วก็วิทยุเนี่ยของใหม่เลยนะ ติดมาให้ใหม่เลยนะครับตอนแรกโบโบอยู่ใครไปดูคลิปเก่าเนี่ยโบโบอยู่อันนี้ของใหม่เลยแล้วแผงประตู นะครับดูดิใหม่กิฟเลยนะเบิกใหม่ทั้งทั้งคู่เลยหนึ่งคู่เบิกมาใหม่เลย นะครับสภาพดีมาก แล้วก็ดูด้านหลังกัน เห็นบ้านเลี่ยมเลยนะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง รถเนี่ยเป็นมือเดียวป้ายแดงเห็นปะ มือเดียว นะครับรถจากศูนย์เลยนะคันนี้เชฟโรเลตคันนี้ ราคาก็อย่างที่บอกไปแสนแปดหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นนะครับ ก็อยากให้คนที่ หารถกระบะไว้ขนของหรือว่าจะเข้าไร่เข้าสวนก็ได้แต่ก็เสียดายรถนะ อาจจะหารถไม่แพงมากไปรับส่งลูกภรรยาสามีลูกคุณเล็กๆอยู่คนนึงเนี่ยสามารถนั่งได้แต่ถ้าโตระดับหนึ่งแล้วแล้วสองคนเนี่ยควรจะหาสี่ประตูนะครับแต่ถ้ายังเล็กๆอยู่ นะครับไม่มีปัญหานั่งข้างหลังได้นะฮะดูไม่ได้ไม่มีปัญหา นี่รอยอาร์คคมกริบเลย คานหน้า เม็ดอาร์คคม ชัดเจนมากชัดเจน ชัดดูง่าย นะแล้วก็ไปตรงนี้ดูง่ายนะครับ โอเคนะเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะครับ อีกครั้งหนึ่งราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สนใจโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เค อมรรัตน์ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาลองขับนะครับอันนี้เราอยู่สาขาสองนะครับที่ลาดอุทิศคูขวา นะครับ ซอย สองทับสาม นะหรือถ้าใครอยากได้บ้านเลขที่ก็ สามสิบแปดทับหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับไปที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ไม่ได้แล้ว มาที่คูขวาเท่านั้น ถ้าใครไปไม่ถูกโทรหาพี่พันธ์ได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ